ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาสอบถามเกี่ยวกับกาแฟความชอบกาแฟนะคะของพี่ๆว่าชอบกาแฟแบบไหนมากกว่ากันระหว่างกาแฟโบราณหรือว่าเป็นกาแฟสมัยใหม่คะ
คิดว่าชอบเป็นกาแฟสมัยใหม่มากกว่าค่ะ
ชอบทานเป็นของแบรนด์ไหนอะคะเป็น Starbucks หรือว่า Amazon หรือว่าแบบ
เออจริงๆเป็นถ้าเป็นกาแฟที่เป็นชงอะค่ะก็ได้ได้ทุกแบรนด์
อ๋อ
เพราะว่ามันมันจะหอมกว่ากาแฟโบราณ เลยชอบ
ปกติเราไม่ค่อยชอบกินกาแฟ
เป็นคนไม่ค่อยชอบกินกาแฟแล้วคิดว่าคนสมัยใหม่อะเขาจะชอบกินเป็นกาแฟโบราณหรือกาแฟสมัยใหม่มากกว่ากันคะ
คิดว่าคนน่าจะชอบกาแฟสมัยใหม่มากกว่า เพราะว่าเกิดจากความนิยมอะครับก็พอผู้คนกินกันเยอะๆเราก็เลยทำให้คนกินตามๆกัน
อ๋อเป็นเหมือนแฟชั่นตามกระแสอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วตัวเนี้ยค่ะเราก็ได้คำตอบสำหรับคนที่ไม่ชอบกินกาแฟนะคะว่าเพื่อนๆจะชอบกินกาแฟแบบไหนมากกว่ากันแต่ว่าเราก็อยากให้เพื่อนๆนะคะช่วยอนุรักษ์เป็นกาแฟเก่าของเราไว้นะคะถึงจะชอบกินกาแฟใหม่เป็นตามกระแสอย่างที่คุณปัญญาว่าก็ตาม
ส่วนตัวชอบแบบโบราณอะครับอืมแบบเรากินกันมาตั้งแต่เด็กๆอะครับพอดีว่าแบบมันชงง่ายด้วยอีกอย่างหนึ่งก็แค่ใส่กาแฟใส่นมคนกินได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนเราชอบแบบไหนมากกว่า มากกว่ากันซึ่งส่วนมากคนสมัยใหม่อย่างเด็กรุ่นเราเราเนี่ยครับเขาจะชอบเข้าร้านพวกนี้มากกว่ากินกาแฟตามร้านร้านทั่วไปอะครับ
พอได้ มีแบรนด์ตัวนี้ออกมา ถามว่าชอบอะไรกว่ากันผมชอบกาแฟโบราณมากกว่าแต่ถามว่าทำไมถึงกินกาแฟสด มันหาซื้อได้ง่ายทุกวันเนี้ยครับกาแฟโบราณไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหน
เป็นเพราะว่ามันหาซื้อได้ง่ายมากกว่ากันใช่ไหมคะแต่จริงๆก็คือก็ชอบกาแฟโบราณมากกว่า
ง่ายมากครับ ใช่ครับ
อ๋อชอบสมัยใหม่อะค่ะชอบพวกแบบพวก
ค่ะ
Starbucks พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบชอบเพราะว่ามันอร่อยดีแล้วว่ามันจะเข้มข้นมากกว่าไอ้โบราณอะ
แต่คิดว่ากาแฟโบราณอย่างเงี้ยค่ะน่าจะมีอะไรปรับปรุงให้เข้ากับสมัยใหม่มากขึ้นไหมเอ่ย
สูตรสูตรที่การทำนะคะคือแบบว่ามันต้องเข้มข้นมากกว่านี้อะค่ะคือ อาจจะใส่นมเยอะกว่า
ค่ะจากการสัมภาษณ์คนที่ทานกาแฟส่วนใหญ่นะคะชอบทานกาแฟสมัยใหม่มากกว่าโบราณเพราะว่าหาซื้อได้ง่ายรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ตามกระแสนิยมค่ะส่วนกาแฟโบราณนะคะอืมหาซื้อได้ยากแล้วก็รสชาติเข้มข้นกว่าขมกว่าแล้วก็ไม่ค่อยฮิตในสมัยใหม่นี้ด้วยกลุ่มศิลานิของเราจึงจะพาไปดูร้านกาแฟโบราณค่ะชื่อร้านกาแฟอาติโกปิค่ะตามมาดูกันเลยค่ะ
ที่เรายืนอยู่นี่ก็คือร้านอาติโกปินั่นเองนะคะ คอกาแฟหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้รี
รสกาแฟโบราณที่ชื่อว่าโกปีนั่นเองกาแฟโกปีโบราณนี้คืออะไรค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาแถลงไขให้ฟังว่ากาแฟโบราณโกปีนั่นคืออะไรโกปีเป็นคำที่มาจากภาษาจีนนะคะแปลว่ากาแฟ ค่ะแล้วกาแฟแล้ววันนี้นะคะที่เราเลือกที่จะมาทำกาแฟโกปีก็เพราะว่าเราอยากให้คนรุ่นใหม่ทุกคนนะคะหันกลับมาสนใจวัฒนธรรมแบบไทยการอยู่แบบไทยวิถีชีวิตแบบไทยนะคะค่ะแล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่ร้านอาติโกปีไปกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนะคะและตอนนี้ที่เราอยู่บรรยากาศสวยๆนะคะก็คือร้านอาติโกปีนะคะเป็นร้านกาแฟโบราณที่ตอนนี้ก็หาทานได้ยากแล้วนะคะ ร้านอาหารร้านกาแฟโกปีเนี่ยค่ะมีความเป็นมายังไงบ้างอะคะ
เริ่มแรกนะคะก็ เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อ่าวันวันที่ สอง กรกฎาคมค่ะ ประวัติความเป็นมาของร้านนะคะคือที่เราตั้งอยู่อะค่ะเป็นตลาดเก่า ทีนี้เราก็เหมือนแบบอยากร่วมกับชุมชนด้วยเจ้าของร้านนะคะเขาทำธุรกิจเบเกอรี่ค่ะเขาก็อยากเหมือนขยายรายธุรกิจอะค่ะ เพื่อสนับสนุนธุรกิจเดิมของเขาน่าจะทำร้านกาแฟโบราณเพราะว่า ตัวกาแฟ สดอะค่ะเขาก็มีอยู่แล้ว ค่ะก็จะได้สอดคล้องกับตอนที่เราเปิดร้าน ธุรกิจกาแฟโบราณอะมันไม่ค่อยได้รับความนิยมมากแล้ว เราตั้งใจว่าจะทำกาแฟโบราณใช่ไหมคะเราก็เลยแต่งร้านแบบสมัยโบราณนะคะให้ รุ่นคุณปู่คุณย่าอย่างเงี้ยเหมือนระลึกถึงวันเก่าๆแล้วก็เด็กสมัยใหม่อะค่ะได้มองเห็นว่าเออเมื่อก่อนนี้เขามีวิถีชีวิตยังไงกันบ้างกาแฟก็ต้องเป็นโกปีเวียดนามเลยค่ะเพราะว่าที่เราเลือกโกปีเวียดนามเพราะว่าเขามีเอกลักษณ์เด่นเฉพาะตัวก็คือตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกก็คือ เครื่องชงเดี๋ยวพี่แนะนำอีกตัวหนึ่งให้ทานคู่กันก็จะเป็นเค้กโอ่งค่ะ
ได้
ตอนนี้เรามีสองแบบให้เลือกเลยนะคะก็จะเป็น ตัวโอ่งที่เป็นโอ่งที่ระลึกจริงๆค่ะเป็นเค้กนมสดทานคู่กับแยมลูกตาลแล้วก็อีกตัวหนึ่งสามารถทานโอ่งได้ด้วยก็จะเป็นเค้กผลไม้ค่ะ
น่าชมน่าชิมมากแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนวิธีการทำแล้วก็ไปเลือกการดูเค้กโอ่งนะคะว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ครั้ง วันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้น
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราจะมาดูของดีของร้านนี้นะครับ นั่นก็คือโกปินะครับ เรามาดูวิธีการทำกันดีกว่าครับ
ก็จะใส่นมข้นหวานนะคะ
ใส่กี่ช้อนครับ
ประมาณสองช้อนค่ะก็ประมาณยี่สิบกรัมอะค่ะถ้าเราจะให้ได้รสชาติกาแฟที่อร่อยนะคะเราต้องวอร์มภาชนะให้มันร้อนก่อนนะคะ เพิ่มความอร่อยนิดนึงนะคะด้วย นมสดอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องชงกาแฟเวียดนามนะคะ ก็ใส่ ผงกาแฟลงไปนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เติมน้ำร้อน
น้ำร้อนนี่สามารถกะได้ใช่ไหมครับ
ก็เติมจนเต็มนะคะ แค่นี้ค่ะ จากนี้เราก็ นั่งรอค่ะ รออย่างเดียวให้ กาแฟหยดจนหมดก่อนนะคะ เราถึงจะเปิดฝาได้ ตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราใจร้อนรอไม่ไหวเปิดเปิดฝาออกมาก่อนเนี้ยค่ะ กาแฟเราจะรสชาติไม่เข้มข้นแล้วก็หอมนะคะ
อันนี้คือหน้าตาของของที่สุดในร้านนี้นะครับ เราไปชิมกันดีกว่า
อันนี้คือเมนูพิเศษของทางร้านนะโกปีนะครับ อันนี้จะเป็น กาแฟโกปี
นี่ก็คือเค้กโอ่งนะคะ
กาแฟโกปีนี่มันหน้าตาแปลกๆนะครับไม่เคยกินมาก่อน เขามีวิธีการกินยังไง
ก็ง่ายมากเลยค่ะ เรารอจนกาแฟหยดสุดท้ายหยดหมดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เปิดฝานะคะ เปิดฝาปุ๊บ ตัวฝานี้นะคะ จะเป็นตัวที่รองตรงนี้นะคะ แล้วก็ยกออกมาค่ะ จะได้ไม่หยดเลอะเทอะใส่เรานะคะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการชิมแล้วค่ะ ก็ช้อนนะคะ คนให้มันดังแก้งๆ มันจะได้ feel มากเลยนะคะ
อ๋อประมาณนี้หรือเปล่า
เอาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ ชิมได้เลย เป็นไงบ้างคะรสชาติ
รสชาตินี่จะแบบ เหมือนกาแฟโบราณแท้ๆนะครับละมุนลิ้นเหมือน รสชาติแบบดั้งเดิมนะครับ อร่อย
ค่ะ เข้ากับคอนเซ็ปต์ร้านใช่ไหมหอมกรุ่นละมุนละไมสไตล์คลาสสิก ตัวกาแฟตัวนี้มันก็จะพิเศษนิดนึงนะคะ คือว่า ถ้าเกิดว่าเรา ตั้งใจชิมดีๆ เราจะได้กลิ่นของเครื่องเทศที่มันไม่เหมือนใคร ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของโกปีเวียดนามอีกอย่าง
แล้วเค้กโอ่งนี่หน้าตามันไม่เหมือนกันแล้ววิธีกินนี่เป็นยังไงอะคะมันแตกต่างกันยังไง
ตัวเค้กโอ่งนะคะ ก็จะมีให้เลือกสองแบบนะคะ แบบนี้ โอ่งเราสามารถเก็บเป็นที่ระลึกได้ ตัวเนื้อเค้กนะคะ ก็จะเป็นเค้กนมสดค่ะ ที่เห็นเยิ้มๆอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็น ตัว ลูกตาลค่ะ ทานคู่กัน วิธีทานก็ใช้ช้อนนะคะ ตักแล้วก็ทานได้เลย ส่วนอันนี้ หน้าตา ดู เอ๊ะยังไงสามารถทานได้ทั้งใบเลยนะคะ ตัวโอ่งก็ทานได้ด้วยค่ะ ข้างในก็จะเป็นเค้กผลไม้รวมค่ะ
อ๋อตัวนี้จะทานได้ทั้งใบ
ทานโอ่งได้ด้วย
อ๋อส่วนตัวนี้
ห้ามทานค่ะ <laughs> ทานได้เฉพาะข้างใน เป็นไงบ้างคะ
หอมมากๆเลยค่ะ
สำหรับใครที่ชอบรสชา แบบกาแฟโบราณ ชอบแบบดั้งเดิมก็ขอแนะนำร้านอาติโกปีครับ
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะอำเภอเมืองแถวๆติดกับวัดช่องลมแล้วทางร้านมีเมนูพิเศษอะไรนอกจาก สองเมนูนี้ไหม
ถ้าสมมติว่าอย่างเด็กๆเหมือนน้องๆอย่างเงี้ยนะคะมากันเป็นกลุ่มพี่ก็แนะนำเป็นนม Power ค่ะหน้าตามันก็จะแบบกิ๊บเก๋มากเลยนะคะจะเป็น Power แบบปั๊มน้ำมันนะคะแล้วก็ให้เรามาเติมเอง
ก็ขอขอบคุณพี่ที่ให้คำแนะนำ
ค่ะ
ก็ถึงตอนสุดท้ายทุกทีเลย วันนี้มาสูดออกซิเจนเต็มปอดเลยค่ะ แต่ก็เบื่อจังเลย เพราะว่าหมดเวลาสนุกแล้วอ่ะ วันนี้นะคะ เราคิดว่าเพื่อนๆทุกคนคงสนุกกับทริปที่เราพามาที่จังหวัดราชบุรีนะคะ และสุดท้ายนี้พวกเรากลุ่มศิรานีจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันรักษาความเป็นไทยวิถีชีวิตแบบไทย ให้คงอยู่คู่ชาติไทยสืบต่อไปให้ลูกหลานนะคะ ค่ะคงไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนเริ่มด้วยตัวเราเองก่อน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และโบราณสถานทั้งหลาย เป็นของมีคุณค่า และจำเป็นแก่การศึกษาค้นคว้าในทางประวัติศาสตร์ ศิลปะโบราณคดี เป็นการแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติไทย ที่มีมาต่ออดีต ควรรักควรสงวนรักษาไว้ให้คงทนถาวรเป็นสมบัติรวมของชาติไทยตลอดกาล พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เจ้าสามพระยา จังหวัดอยุธยา วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่ ขอบคุณค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มศิลานีต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจถ้ามันต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยสักครั้ง วันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นเธอยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงจะเดินกันต่อไปไหม เจอฉัน ไปไหม ไปด้วยกันกับเธอ